แฟนๆของช่อง Al Society มีใครเป็นสาวกของเหล้ารัมกันบ้างไหม แอร์เชื่อว่าใครที่เป็นแฟนตัวยงของเหล้ารัมเนี่ยคงจะต้องทราบแล้วแน่ๆว่าเหล้ารัมมันมีหลายสี ถึงจะเป็นแบรนด์เดียวกัน แต่ทำไมมันถึงมีสีให้เราเลือกสรรกันมากมาย บางขวดสีใส บางขวดสีทอง หรือบางขวดก็มีสีน้ำตาลเข้มไปเลย ใครทราบแล้วแอร์ก็ขอชมว่าเก่งมากค่ะ แต่หากใครยังไม่ทราบไม่ต้องกังวล เพราะวันนี้แอร์จะมาบอกว่าเหล้ารัมที่ต่างสีมันมีความแตกต่างกันอย่างไร มาค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็อย่ารอช้าให้เสียเวลา เราไปดูคลิปนี้พร้อมๆกันเลย คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อให้สาระและเกร็ดความรู้ มิได้มีเจตนาโฆษณาขายของแต่อย่างใด เหล้ารัมเนี่ยเขาจะผลิตอยู่ทั่วทะเลแคริบเบียนและลาตินอเมริกาเลยล่ะค่ะ เหล้ารัมเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่กลั่นจากอ้อยหรือกากน้ำตาล ซึ่งเหล้ารัมถือเป็นเหล้าอีกชนิดหนึ่งที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์อย่างมากเลยนะคะ เนื่องจากมันมีความเชื่อมโยงกับเส้นทางการค้าหลักค่ะ เพราะในตอนนั้นคริสโตเฟอร์โคลัมบัสนักสำรวจและนักเดินเรือชาวอิตาลี เขาได้นำต้นอ้อยไปปลูกในหมู่เกาะเวสต์อินดีสในแถบทะเลแคริบเบียนในปี 1493 หลังจากนั้นกระแสของการปลูกอ้อยก็ได้รับความนิยมไปทั่วทั้งเกาะ จนเกิดอุตสาหกรรมไร่อ้อยที่ใช้แรงงานทาสในการปลูกอย่างเป็นระบบ แล้วทาสในไร่อ้อยนี่แหละค่ะ ที่ไปค้นพบว่าผลพลอยได้จากกระบวนการกลั่นอ้อย สามารถนำไปหมักเป็นแอลกอฮอล์ได้ โดยหลังจากนั้นก็ได้มีการนำไปแปรรูปเป็นน้ำอ้อยและเหล้ารัมที่เรารู้จักกันในปัจจุบันค่ะ และนี่ก็ถือเป็นประวัติศาสตร์การใช้แรงงานทาสที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งของโลกที่ควรค่าแก่การจดจำมากเลยค่ะ หลังจากที่เหล้ารัมเริ่มวางจำหน่ายด้วยรสชาติที่หวานละมุนจากธรรมชาติทำให้อีกหลาย ๆ ประเทศทั่วโลกเริ่มทำการปลูกอ้อยและผลิตเหล้ารัมเป็นของตัวเอง โดยเริ่มจากประเทศในแถบอเมริกันจนลามไปถึงทั่วทุกมุมโลกในเวลาต่อมาค่ะ ในอีกด้านหนึ่งของเกาะบาเบโดสได้มีเอกสารสำคัญระบุว่าเหล้ารัมที่พวกเขาทำขึ้นบนเกาะนี้คือรัมเบลเลียมหรือนามแฝงคือคิวเดวิลที่ทำจากอ้อยกลั่นสุราที่ร้อนแรงชั่วร้ายและน่ากลัวค่ะ สรุปได้ว่าไม่ว่าจะเป็นรัม รัมเบลเลียม หรือคิวเดวิลมันก็คือเหล้าชนิดเดียวกันนี่แหละค่ะ แต่ถ้าคุณผู้ชมไปเจอคนอื่นๆอ่านออกเสียงต่างไปไม่ต้องงงนะคะ เพราะถ้าอ่านแบบฝรั่งเศสจะอ่านว่ารัม อ่านแบบสเปนจะอ่านว่ารุมหรือรอน ส่วนสวีเดนเขาจะอ่านว่าโรมค่ะ ในช่วงปลายทศวรรษที่ 1600 มีเรื่องราวเกี่ยวกับการผลิตเหล้ารัมในบราซิล สวีเดน และแม้แต่ฝรั่งเศส โดยที่พวกเขาแทนที่บรั่นดีด้วยเหล้ารัมเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทางเลือกค่ะ ความนิยมแพร่กระจายอย่างรวดเร็วไปยังอาณานิคมอเมริกาเหนือ เป็นที่คาดกันว่าก่อนสงครามปฏิวัติอเมริกา ชายและหญิงในอาณานิคมของอเมริกา ดื่มเหล้ารัมเฉลี่ยปีละ 3 แกลลอนเลยล่ะค่ะ จนถึงทุกวันนี้เหล้ารัมก็ได้ถูกผลิตและจำหน่ายไปทั่วโลก แต่เหล้ารัมประเทศในเขตร้อนและประเทศในแถบทะเลแคริบเบียนยังคงถือได้ว่ามีมาตรฐานสูงสุดนะคะ ในตอนนี้ทุกคนคงจะได้เห็นกันแล้วว่าเหล้ารัมมันแพร่กระจายไปทั่วทุกมุมโลก นั่นจึงส่งผลทำให้มีการคิดค้นและพัฒนาสูตรของเหล้ารัมเพิ่มขึ้นด้วย นี่จึงเป็นที่มาของเหล้ารัมสีต่างๆค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อดีกว่า ว่าเหล้ารัมแต่ละสีมันมีความแตกต่างกันอย่างไร 1. White rum หรือ light rum เป็นเหล้ารัมประเภทเบาทั้งสีและรสชาติทำจากน้ำอ้อยหรือกากน้ำตาล และโดยทั่วไปจะมีปริมาณแอลกอฮอล์อยู่ระหว่าง 30-40% บางแบรนด์เมื่อกลั่นเสร็จอาจนำมาพักและผสมน้ำและบรรจุขวดเลยโดยไม่ต้องเก็บบ่ม แต่บางแบรนด์ต้องเก็บบ่มในถังสแตนเลสหรือถังไม้นานอย่างน้อย 1 ปี หรือไม่ต่ำกว่า 3 ปีนะคะ White rum มักใช้ในการทำค็อกเทลและนำมาผสมกับเครื่องดื่มอื่นๆ เพราะว่าตัวของมันเนี่ยมีสีใสเลยทำให้ผสมกับเครื่องดื่มอื่นๆได้ง่ายมากๆ แถมรสชาติก็เบาๆ ไม่เข้มข้นด้วยค่ะ ดังนั้น white rum หรือ light rum จึงเป็นทางเลือกยอดนิยมในการทำค็อกเทลเลยค่ะ 2. Gold rum เหล้ารัมสีทองหรือสีเหลืองอำพันนี้เป็นเหล้ารัมชนิดหนึ่งที่เกิดจากการเคี่ยวน้ำตาลคาราเมล โดยทั่วไปแล้วจะบ่มในถังไม้โอ๊กเป็นเวลา 3 ปี จึงทำให้ตัวของมันมีสีทองแบบนี้ค่ะ เหล้ารัมสีนี้เป็นที่นิยมในค็อกเทลและเครื่องดื่มผสมอื่นๆ ก็ได้เหมือนกัน หรือใครอยากจะดื่มมันแบบไม่ผสมก็ได้เช่นกัน ปริมาณแอลกอฮอล์ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 35-40% ค่ะ ต่อมาตัวที่ 3 Dark rum รัมตัวนี้จะมีรสชาติเข้มข้น หนัก จัดจ้าน มีสีตั้งแต่น้ำตาลเข้มไปจนถึงเกือบดำเลยค่ะ เพราะมันเนี่ยถูกเก็บบ่มไว้ในถังไม้นานถึง 7 ปีหรือมากกว่านั้น เพื่อให้รสชาติคงที่และมีเอกลักษณ์ ส่วนใหญ่แล้วปริมาณแอลกอฮอล์จะอยู่ที่ 35-40% แต่บางตัวอาจจะเกินไปถึง 75.5% เลยก็เป็นได้ค่ะ Dark rum บางชนิดจะถูกปรุงรสด้วยเครื่องเทศ เช่นกานพลู ลูกจันเทศ หรือวานิลานะคะ จริงๆ แล้วก็มีเหล้ารัม3ชนิดนี้นี่แหละค่ะ ที่นิยมกันในบ้านเรา แต่นอกจากนี้มันก็ยังมีเหล้ารัมที่เป็นชนิดย่อยๆ ลงมาอีก ซึ่งมันจะมีชื่อเรียกแตกต่างกันออกไป แต่นอกจากรัมทั้ง3ชนิดที่แอดได้กล่าวไปแล้วนั้นเหล้ารัมชนิดอื่นๆ ก็ไม่ค่อยได้เห็นในบ้านเราสักเท่าไหร่นักค่ะ เอาเป็นว่านี่ก็คือเหล้ารัม3ชนิดหลักที่เป็นเหล้ารัมยอดนิยมไปทั่วโลกไม่ใช่แค่ในประเทศไทยเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมล่ะคะเคยชิมเหล้ารัมชนิดไหนกันมาบ้างแล้ว แล้วคุณผู้ชมชอบแบบไหนมากที่สุดอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ และถ้าใครชอบคลิปนี้รู้สึกว่ามันมีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง al society กันไว้ได้นะคะวันนี้แอดขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ